สวัสดีค่ะ พี่พี่น้องๆค่ะ สวัสดีค่ะ มาเด้อจ้า มื้อนี้มากินแลงนำกัน มื้อนี้สิพาเป็นลิงเป็นค่างจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้นางจะพาเป็นจ้ะนางจะพาเป็นลิงจ้ะนางจะพากินนั่นผลไม้จ้ะมื้อนี้น่ะ เพราะว่าอันนางมีหมากไม้หลายหน่วยหลายแนวที่แบบว่าฉ่ำแล้วนะคะหวานแล้วนะคะเนาะก็เลยอยากพาพี่พาน้องมาพากันกินแลงเอาหมากไม้แทน อาหารหลักเนาะจ้ะเนาะ Ja, meine lieben Freunde, heute wir werden aus der Apfelleben zurückgezogen, weil das ist Abendessen ist nur Obst gegeben bei uns, weil die Obst ist ja sehr reif, ja, sehr süß. Und für Abendessen heute, ich mache nur Obst. Na, mögen Sie ihr mit mir essen? จ้าพี่น้องจ้า Ja, wer ähm, äh, mag mit Salz sein, kann man auch machen. Manche auch ein bisschen sauer bisschen. Ja, จ้าพี่น้องท่านใดอยากใส่เกลือ เอาเกลือมาโรยเนาะค่ะเนาะก็ได้คือกันจ้าพี่น้องจ้าเพราะว่า Orthwanwaan หล่อนบ่กินส้มจ้าพี่น้อง ถึงมันจะหวานขนาดใดนะคะหล่อนก็จะมีความรู้สึกว่ามันเปรี้ยวมันส้มนะคะหล่อนก็จะไปเอาเกลือมาโรยค่ะพี่น้องจ้าจ้าเพราะว่าหลายก็นั่นก็จะเป็นอย่างที่หลายเวียกเนาะค่ะเนาะ Ja. Oh ja, meine liebe Freunde. Mm, ich habe jetzt Hunger bisschen. Ja, จ้าพี่น้อง มาเด้อมาเด้ออันอันนี้ก็จะเป็นกีวีค่ะค่ะ พี่น้องค่ะ Da ist sehr reife Kiwi. Und der in der Mitte hier dunkelrot ist ähm, sehr reife äh, äh, Pflaumen. Ja, sehr reif Pflaumen. Und hier ist auch nicht Mandarin. Äh, hier ist die Orange. Ja, Orange. Ja. ตัวนี้จะเป็นบักเกี้ยงค่ะพี่น้องค่ะบักเกี้ยงบ้านเฮาก็ว่าหมากส้มเช้งหน่วยเหลืองๆนะแม่จ้าอือหือตรงกลางๆนี่จะเป็นหมากเอ่มลูกพลัมค่ะพี่น้องจ้าสีเขียวก็จะเป็นหมากกีวีเนาะค่ะเนาะมาเด้อจ้าพี่น้อง ขอให้มีความเพลิดเพลินกับการรับประทานผลไม้ค่ะ มาเป็นลิงแข่งกันค่ะพี่น้องจ้ามาเด้อมาเด้อจ้าพี่น้องจ้ามาค่ะมาค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ เด้อค่ะพี่น้องค่ะ พี่ๆน้องๆ ทุกท่านที่เมตตาสงสารอุดหนุนจุนเจือ Orthwanwaan นะคะเนาะก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงเด้อจ้า ดูแลสุขภาพจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ